สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ อู้ เจอที่เทแล้ว อ่ะนาเซ็กไป อู้ กี่เที่ยวนี่ตรงนี้นี่อือ โอ้โห ผมอีกแล้วครับอ้าวเสี่ยมิ้มสวัสดีครับ
เอาดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ แซมมิ่งครับ
กี่เที่ยวครับตรงนี้
แปดสิบครับ
แปดสิบเที่ยวโอ้ เทจนลืมเลยวันนี้ เทจนลืม
แปดเที่ยวครับ
ก็ แปดเที่ยว
เที่ยว
หือ
เที่ยว
โอ้ย สรุปว่าแปดหรือสิบนี่
เที่ยวแล้วนี่
ฮะ จะเขียวเหรอ
สามสี่
บอกเตยไปแซวบอกเตย
เต้ยไปพาเล่นลี่ไป มอบความรัก
ไปเซิ่งกันอีกแล้ว
ซึ่ง มักเซิ่ง
มักเซิ่งเนาะมูนี่เนาะ
มักเซิ่งให้แซม
ยีผมยังไม่ได้เซิ่งอยู่เจ้าคืออะไร
แซมมักเซิ่งแล้วตุ้งไปไหน
ไปเมืองครับไปเมือง
ไปยัง
พาแม่ไปหาหมอ
ไปดู ไปกันแกตอนไหน
เอ้า ขับเองเลยบ่
ไปเมื่อกี้นะ
ฮะ
ไปเมื่อกี้ป่ะ
ไป
ตะตุง
ตะตุงอันนี้กำลังออกไป โอ้เสี่ยมิมขับรถไถเองเลยครับ สุดยอดดีดีว่ะ ไอ้เต้ยอยู่ไหนไอ้เต้ย เสี่ยมิมต้องขับรถไถเองเลยงานนี้ ทำไมให้ผู้จัดการขับรถไถอย่างนี้ล่ะ ให้ผู้จัดการจัดการเองครับอุ้ยเต้ยเลี้ยวไหลมากเลยเต้ยไปไหนวะ ไปเซิร์กันโอ้มูซูน ข้าแต่ไปเซิร์กันครับ เพื่อนว่า ถ้าถมดินนี้ไปนี่แข็งเลยนะ แข็งเลย เป็นดินที่น่าถมที่มากเลย โอ้ น้องน้ำลาย <laughs> เขาพาเรียกงั้นนะ เขาพาเรียกอย่างนั้น เอ้า ไปมา กูรู ซับภูทร นี่ครับ เริ่มเก่งแล้วครับ เป็นมือใหม่นะ ตอนนี้ไม่เปิดกระจกถอยละ เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนแรกๆนี่จะเปิดกระจกถอยอ่ะเปิดประตูถอยเลยนะแต่เดี๋ยวนี้ เก่งมากแล้ว ประตูไม่เตะเลยครับเดี๋ยวนี้ประตูไม่เตะเลย นี่ ต้องแบบนี้ เสียแล้วเสียแล้ว เป็นลูกรังครับดินนี้ ลูกรังลูกรัง วิ่งอยู่สามคันครับ เสียดีไม่มา โอ้ยผู้จัดการนี่ว่างเมื่อไหร่เลยตัวเนี่ย ว่างเมื่อไหร่เลยบอก
มันไม่สบาย
<laughs> ใครใครเป็นใคร ฮะ พี่มิมเป็นใครห่วย โอ้ ผู้จัดการเป็นไข้ หนูไม่สบาย เป็นว่า วาซาน ที่เฮ็ดบาปผู้จัดการผมเด้เนาะ เฮ็ดบาปผู้จัดการผมเด้ นี่ครับ ขับส้มเช้งเองเลยครับ สุดยอดดีดิ นู่ ไปเซงกันเสร็จแล้วโอ้ยส้มสูนี่ เอ็งไปไหนกันมา ฮะ โอ้โห โอ้ <laughs> แรงเลย เอ็งไปทำอะไรกันมาเนี่ยฮะ
ไปบอกอื่นมาทีตรงนี้เสร็จก่อน
อ๋อไปบอกใคร
นี่
อ๋อ ไหนว่าไปเซิงกัน
ยังยัง
ยัง โอ้ย ลิลลี่อาบน้ำยังเอ๋อาบแล้วต้องแบบนี้สิต้องอาบทุกวันนะ นู่ใส่หัวทำไมโอ้โห ถอยออกถอยออก อ๋อไปดูงานมาครับ ไปดูงานมา
เก็บของอยู่ หกเจ็ดแปดเก้า
ฮะ เออเดี๋ยวตอนนี้ไปดู จัดการ อยู่นั่นใช่ไหม
อย่าเหลวไหลเข้าใจไหมลิลลี่ อี อีเอ็งเป็นไรกันนี่ฮะ ฮะทำไม ห่างกันไม่ได้เลยพวกเองนี่ ไปถ่ายรูปเลยสิถ่ายรูปกับพี่เต้หน่อยไหม เร็ว
ถ่ายเยอะแล้ว
เอาถ่ายอีกรูปจะไปไรไป เร็ว จะถ่ายรูปให้เออ
ให้ลูกไปส่งให้หนอ
ฮะ ส่งให้ มาพี่จะแท็กเองเลยเอา เอาเร็ว พี่แท็กเองเลยเอา หนู ไม่ส่งให้อะไรไป เออ นี่ เองก็หยิบมาในว่ามันร้อนพวกเองนี่ เอาเสือๆนะเสือๆนะไปกอดกันด้วยว่ะกอดกันด้วยว่ะเอาหวานๆด้วยว่ะเนาะ อี
ไม่นับเด้อ
อะอะไรนะ อายังอายัง
เดี๋ยว
อายัง อายังหนึ่งสอง อีหวานหวานกันหน่อยหนู ไอ้เต้ยบอกความรักสิ รูปหนึ่งรูปหนึ่งอะรูปหนึ่งรูปหนึ่ง
น้องความรักไง
หอมแก้มทีหนึ่ง อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กน้อยใจเตะนะ
เด็กๆน้อยใจ อ่ะเดี๋ยวก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้สองคนนี้กันนะบ๊ายบาย